ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามบรรยากาศการประกอบอาชีพของประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งมีการปรับตัวตามสถานการณ์เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว โดยไม่จำเป็นต้องเลือกงาน ขอให้มีอาชีพสุจริต และเกิดรายได้เข้าสู่ครอบครัว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้พบกับชายวัย หกสิบสอง ปี ตั้งเพิงขายว่าวนกอินทรีและเหยี่ยว พร้อมขายโรตีสายไหม ริมคลองฮีโร่ บ้านทุ่งสว่าง ซึ่งเป็นทางเข้าเมืองกาฬสินธุ์อยู่ในเขตตำบลลำพาน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ สอบถามทราบชื่อคือนายวิทยาเจริญศรีอายุ หกสิบสอง ปี ภูมิลำเนาเดิมอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หมู่ที่ แปด บ้านนนเมือง ตำบลนนคา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น สาเหตุที่มาปักหลักตั้งเพิงขายว่าวนกอินทรี ว่าวนกเหยี่ยว และโรตีสายไหมนั้น นายวิทยาเปิดเผยว่าเดิมทีมาช่วยญาติทำธุรกิจ รับซื้อของเก่าที่จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยทำมาประมาณ สิบ ปี แต่เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า ธุรกิจค้าขายของเก่าซบเซา การเดินทางและบรรยากาศการค้าขายหยุดการเคลื่อนไหว มีเวลาว่างมากขึ้น จึงคิดหาแนวทางที่จะหารายได้เลี้ยงครอบครัว นายวิทยากล่าวต่ออีกว่า สำหรับว่าวไล่นกดังกล่าว ซึ่งมีทั้งว่าวนกอินทรีและว่าวเหยี่ยว ทำจากวัสดุคุณภาพดี ทนแดดทนฝน สำหรับคนจีนยังมีความเชื่อว่านกอินทรีเป็นพญาแห่งนก ป้องกันและขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่จะมารังควาน เหมาะกับการนำไปแขวนไว้ที่บ้าน ดังนั้นชาวนาผู้เลี้ยงกุ้ง และคนที่มีความเชื่อดังกล่าว สามารถแวะมาซื้อได้ในราคายุติธรรม โดยตนจะให้บริการขายทุกวัน ราคาเป็นกันเอง หากซื้อทั้งว่าวนกอินทรีไล่นกศัตรูข้าว และศัตรูกุ้งก้ามกราม พร้อมโรตีสายไหมแบบแพ็คคู่ ยังจะมีลดราคาให้เป็นพิเศษอีกด้วย
ก็
ลูกค้าตอบรับดีไหมครับ
ก็ ก็ช่วงโควิดก็ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับวันละสองร้อยสามร้อย เขาเข้าไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็โอเคหน่อยก็ดีขึ้น วันละสองโลวันละห้าหกร้อย
คือช่วงนี้เราค้าขายพอประคับประคองเนาะ
ครับครับช่วงช่วงหน้าฝนนี่บางมัน บางวันก็ไม่ได้สองตัวก็ บางอาทิตย์นึงก็ได้สามตัว แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มวันละสองตัวสามตัวเริ่มขึ้นแล้วครับ คือข้าวกำลังจะเกี่ยวข้าวก็มีก็ ถ้าเขาหว่านข้าวก็พอขายได้ครับพอดีอยู่ ถ้าจะไล่นกพวกนก ไล่บ่อกุ้ง นาข้าวเวลาเราหว่านข้าวใหม่ๆเนี่ยมันจะลงมันจะชอบลงมากินข้าวที่เราหว่าน ลงทีเดียวเป็นฝูงก็เชิญเอานกพวกนกอินทรีนี่ พวกหรือเหยี่ยวอย่างนี้ครับมี สี่สี สามสีครับสีแดง เหมือนนกสีเขียว เพราะว่าได้ผลนะครับผลดีมากคือโงเห้ง ของภาษาจีน พวกนกอินทรี เหยี่ยว เหยี่ยวคือพญานก ครับครับสามารถไล่สิ่งชั่วร้ายได้ที่แขวนไว้หน้าบ้านตำราคนจีนเขาบอกว่าเสริมโงเห้ง ไล่พวกสิ่งชั่วร้ายไม่มาใกล้ เราแขวนไว้หน้าบ้านอย่างเงี้ย พวก พวกตำราของคนจีน